สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดกำลังจะไปเที่ยวเสียมเรียบกับคุณพี่ค่ะ เกดก็เช่าแท็กซี่ไปค่ะ ขาเดียวจากปอยเปตไปถึงเสียมเรียบอะค่ะ ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ ให้มารับที่หน้าหอเลย ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มอยู่ค่ะ ส่วนคุณพี่ก็รู้สึกว่าจะสนใจกับรถตุ๊กๆนั้นเหลือเกิน จริงๆอะเกดอะก็อยากได้แบบนี้สักคันเอาไว้ขับที่ปอยเปต ไม่รู้มันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวลองถามเขาดู แต่ยังบอกว่าเพื่อความประหยัดเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะ โนนเซยอง อ๋อวันนี้ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ แต่ว่าคือมันก็ร้อนอ่ะนะ มีคนข้ามถนน
โอ้พี่ยองไปแล้วอะทำไงอะน้อง
โอ้ มันไม่ทิ้งเราไปไกลหรอกคุณพี่ อันนี้สะพานอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าสะพานทุกสะพานของเขาจะเป็นพญานาคหมดเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ๆก็มีนะ
ใช่ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก คือ จริงๆอ่ะ จากบ้านเซยองไปผับดิสหรือว่าไปในเมืองมันแป๊บเดียวถึงนะแต่ที่เราอ้อมมาไกล
อ่า
อ๋อเซยองพามาร้านข้าว ไปกินข้าวกันที่ร้านนี้ เดี๋ยวนะ เออ ร้าน ดูว่ามีของกินอยู่นะ
พี่ Kate ก็ไปตั้งห้าหกทีแล้ว
ตอนนี้ค่ะ เราก็มาถึงเสียมเรียบเรียบร้อยแล้ว เซยองก็พาเรามากินข้าวที่อยู่ใกล้ๆแถวๆพระองค์เจพระองค์จอม เซยองบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยด้วยแล้วก็ถูกด้วย แล้วก็สั่งอาหารไปกี่อย่างนะเซยอง
สี่อย่าง
สี่อย่าง
ต้มยำผัดคะน้าผัดผักรวม แล้วก็ผัดขิง
ผัดขิง เออ เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าหน้าตาอาหารมื้อแรกของเราอะที่เสียมเรียบวันเนี้ยจะเป็นยังไง
หิวมาก
คือหิวมากอะไรมาก็อร่อยแล้วเนาะ อ๋อ สิ่งแรกที่มาคือข้าวเปล่า แต่ยังบอกว่าที่เนี้ยข้าวฟรีค่ะ และกับข้าวอย่างละหกสิบบาท ถูกมาก
เอา
ผัดผักรวมมิตรค่ะ หน้าตาน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่นำปลาเอง
เซยองบอกว่า ให้ทำน้ำปลาพริกคนละถ้วยอะค่ะ ที่นี่เขาให้แบ่งกันคนละถ้วยคือ เฮ้ยมันทำถ้วยเดียวก็แบ่งกันกินได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังไอ้คนนี้ไปตัดไปตัดมาไป
มา อันนี้คือต้มยำเหรอ
ต้มยำ
ต้มยำอะไรอ่ะ ต้มยำไก่บ้าน อันนั้น อันนั้นคืออะไรนะคะน้า
ค่ะ
น้ำมันหอย ไม่ใช่เนื้อใช่ไหม
เหนือ
เนื้อ
ไม่กินเนื้อเหรอ
ไม่กินเนื้อ
ผมก็ไม่ได้ถามอันนี้หมู
เหรอ
อันนี้เนื้อ
เออ กินไปเถอะกินแต่ผัก
อันนี้ไก่ไง
ทำมาละ อันเนี้ยค่ะ คุณพี่อยากกินค่ะ เป็นปลาเนื้ออ่อนผัดขิงอุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะ เกดเคยกิน เราเคยกินเนาะที่ร้านข้างๆหอเราเคยมี
อืม
อร่อยอร่อย แต่คุณพี่กินแล้วบอกน้องหน่อยสิว่าอร่อยไหมเท่าที่เกดชิมนะก็
ออกหวานๆหน่อยใช่ไหม
มันหวานนะ <laughs> คือมันเหมือนไก่ผัดขิงอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันหวานกว่าปกติที่เรากินที่เมืองไทยนิดนึง แต่ก็กินได้นะ ถ้าเราเคี้ยวรวมกับเต้าเจี้ยวที่เค็มๆ
อืม อืม
มันก็น่าจะพอดีอ่ะ แล้วก็กินกับข้าวสวยอ่ะอุ๊ยอร่อยเนาะ
ไอ้ที่ไม่นานที่เขาบอกว่าปลาเล็ก
ผัดผักอร่อยมากเลยอ่ะ คือ อร่อยมากเหรอจะยองร้านนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ
อืม
ชื่อร้านอะไรเราอ่านออกเปล่าคุณพี่เราอ่านไม่ออกให้จะยองอ่าน
ไตร ไตรหมกไตรมอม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 
หึ สเลยมอม สเลยมอมที่แปลว่าลูกสาวใช่ไหม
ใช่ใช่ซาวมอมเนี่ย
เออ อยู่ที่ไหนนะ
ซาวมอม
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เสียมเรียบ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของเสียมเรียบ
สะพานพญานาค
อยู่ตรงสะพานพญานาคค่ะ อร่อยมาก เฮ้ย ไม่ได้โกหกเลยนะคะ คือว่าผัดผักคืออร่อย คือ มันจานละหกสิบบาทอะมัน
ก็สดับตักมาบางทีโกหก
คุ้มมากเลยค่ะ มันเฮ้ยไม่ใช่ว่าหิวแล้วมันอร่อยนะ มันอร่อยจริงๆ
บอก
จริงๆนะ
บอยหิวมากเลย
เออ คุณพี่อร่อยไหมคุณพี่อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย อร่อยแต่ยองอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยจริงๆสเลยมอมสะพานพญานาคเสียมเรียบ อยู่ใกล้ๆพระองค์เจพระองค์จอมอะค่ะ
เลือสายนี่เลือสายเลือฟ้า
เดี๋ยวอะไรก็ได้ให้มาถึงก็พอแล้ว
เห็นไหม
คือตอนแรกบอกว่ากินข้าวจานเดียวพอตอนนี้ขอเติมข้าวอีกจานหนึ่ง
พี่ยองสั่งอันนี้กับอันนี้ให้หน่อย
ฮะ
สั่งมาอีกจาน
คุณพี่บอกว่าเอาผัดผักรวมมิตรกับปลาเนื้ออ่อนผัดขิงนี้อีกจานอย่างละจาน
เพิ่มนานนิดนึงนะ มันนานนิดนึงนะបងហ៎បងសូមអាឆាខ្ញីនឹងមួយចានទៀតបាទសូមឆាខ្ញីហើយណាឆាបន្លែ ទៀតណា
พอแล้วคุณพี่พอแล้วค่ะ
ឆាបន្លែមួយទៀត ឆាខ្ញីមួយទៀតហើយនឹងជៀនជូនមួយទៀតបាទ
พอแล้วค่ะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
មិនដែរបងគាត់ថាបាត់ឆ្ងាញ់គាត់ចង់បានទៀតគឺជៀនខាងហ្នឹងហើយ
อร่อยทุกอย่าง คือที่เป็นผักผักอะไรต่างๆเนี้ยอร่อยหมดเลย แต่ว่าที่เป็นต้มยำมันยัง มันยังไม่ มันยังไม่ใช่ที่เราชอบเท่าไหร่
อืมยำไม่อร่อย
อืม มันยังไม่ถึง แต่ผัดผักอร่อยมาก
ที่มาวันสงกรานต์เนี้ย สนุกมาก
ทำไมมาไม่ได้นะ
อยู่ที่ผับตีนี่ยังเดินไม่ได้เลยอ่ะ
แกก็รู้ว่าทำงานคาสิโนเขาไม่ให้หยุดในวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดใดๆหยุดไม่ได้เทศกาลห้ามหยุดแกยังจะชวนฉันมาวันสงกรานต์อีกโอ้ย
ทำไมเยอะ
ปลาเนื้ออ่อนผัดขิงอะโคตรอร่อย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออย่างที่บอกพอมัน มันหวานก็จริงแต่พอมันกินกับ อะไรนะเต้าเจี้ยวแล้วก็เคี้ยวพร้อมขิงอะอุ๊ยอร่อยมากเลยอะ
เต้าเจี้ยว อ๋อ มันตัดกันพอดีเลยใช่ไหม
ใช่กลมกล่อม
อยากกินผักมากกว่า
อืมอิ่ม อิ่มจนถึงตอนเย็นเลยอะ
หนึ่งพัน
สี่ สี่หมื่น
เอานี่ได้ไหมเอานี่ได้ไหมอยากอยาก
สี่หมื่นหนึ่งพัน
เอาเหรอ
สี่หมื่นหนึ่งพันอ่ะ หรือสองสองสองหมื่นห้า
หนึ่งสอง
เอาเอาเหรอ
คุณพี่
มันสองหมื่นห้า
<laughs> คุณพี่ สี่หมื่นหนึ่งพันนี่มันสองหมื่นห้าเอง คุณพี่มีแบงค์หนึ่งพันน้องเห็นเมื่อคืนนี้ตอนไปแลก
อืมครบยัง นี่อ่ะหนึ่งพัน
หนึ่งสองสามสี่หมื่นหนึ่งพัน
ถูกไหม
เย่
พี่
ฮะ
ก็อันนี้คนละ
อร่อยถูกแล้วถูกแล้วพี่ก็คิดว่า
หกสิบบาทก็
สี่หมื่นรวมน้ำแข็งสิบบาทก็เป็นสี่หมื่นหนึ่งพันถูกแล้วสี่หมื่นหนึ่งพันถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
เออสามร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นนะคะ
สามร้อยห้าสิบ
ไม่แพงเนาะอร่อยด้วยอ่ะ
โอ้สวยดีนะน้องนะ
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
เออ
สวยงามร่มรื่น
สบายดีฮะ
ตอนนี้เซยองพามาร้านกาแฟแล้ว
ฮะ
ต้องถอด <laughs> ถอดหมวกก่อนเดี๋ยวนะถอดหมวกก่อน อันนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะเซยอง
ว่า กาแฟวัฒนธรรม
กาแฟวัฒนธรรม อ๋อที่ร้านกาแฟก็จะมีสักลาย
เออค่อยถามว่ามีการมีการแต่งตัวแบบโบราณแหนนและอยู่ในพื้นที่
มี สักเสือเพ่นสักอะไร <laughs> หลายอย่างมากมาย แล้วก็ มีให้ใส่ชุดไทยถ่ายรูปกันที่ร้านกาแฟที่นี่
Kate สนุกก็มีด้วย
ฮะ
สมัยไฟแดง เอาคาปูชิโน่ปะ
ครับ
มีกาแฟมันอ๋อ
อ๋อ วันนี้
ไฟดับ
ไฟดับ
ครับปูชิโน่
คาปูชิโน่บอกว่ามีแต่นม ที่ไม่สุกนะพี่
วันนี้อะค่ะ ไฟดับ คือว่าที่อารันไฟดับค่ะ แล้วก็ที่ปอยเปตก็ไฟดับ ที่นี่ก็ไฟดับ ไฟจะมาห้าโมงครึ่งค่ะ
บอกว่ามีแต่โซดาโซดาอย่างนั้นแหละบอกว่ามันไม่มีไฟ
เขาก็เลย
อืมอ้าวเหรอ
ไม่มีเครื่องชงกาแฟ ก็คือว่าถ้าจะกินกาแฟสดอะไม่มีมีแต่กาแฟชง
ไฟดับ
พี่เอาไหม
ฮะ
เอาไหมตกลง ไม่เป็นไร เรา
เออ
เราไปร้านที่มีเครื่องปั่นไฟไหม
เออ
จะยองเราต้องไปร้านใหญ่ที่มีเครื่องปั่นไฟแล้ว
ตรงไหนอะ
ฉันเห็นที่ผับซีดอะมีเยอะแยะ
พี่จะไปดูถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปเหรอ
เออถ่ายนั่นแต่เขาคงมีถ่ายให้อยู่นี่อยากให้พี่ถ่ายแบบโบราณโบราณก่อนให้พี่ถ่ายนี่
น่าสนใจไหมคุณพี่ถ่ายรูปไหม
พี่ก็ถ่ายของเราดิ
อืม
มาแล้วก็ต้องถ่าย
เอามามามาโซดาเลยเหรอ
ฉันว่าแกอยากถ่ายรูปใช่ไหม
ผมถ่ายแล้วผมถ่ายแล้วเหลือพี่
เออ เดี๋ยวนะ ขอดูในร้านเขาก่อน รูปเขาโบราณโบราณ
โบราณมากเลย
น่าสนใจดีนะ
พี่ ทีวียี่สิบห้าปีที่แล้ว
อ้าวมาโซดา
ฮะ
ก่อน
จะยังบอกว่าทีนี้คือทีวียี่สิบห้าปีที่แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่า พยานอะไรนะจูนาที่พูดภาษาสัตว์ได้อะ
เหรอ
ที่พระที่ดังอะที่พูดภาษาพูดกับสัตว์ได้
เออ แกพูดเป็นภาษาคแมรซิว่าอันนี้เรียกว่า
เรือซองสมบัติจูนา
เออ
อ้าวเหรอ
ดีมาก ชอบมีคนมาเมนว่าทำไมแกไม่พูดภาษาคแมร <laughs> ฉันว่าแกพูดภาษาคแมรตลอดเลยนะ
ก็อยู่กับพี่ต้องพูดภาษาไทย
เออ ใช่ ก็อยู่กับพี่ไงถึงพูดภาษาไทย
เรื่องป้าก็โอเค
เท่าไหร่เจ็ดพัน
ที่นี่เขาก็มี
ประมาณก่อน
อาหารด้วยนะ
อ๋อเปิดก่อน
ขนมจีน บันแชว
ที่จะถ่ายรูปไหม
คือว่าเซยองเขาก็พยายาม <laughs> อยากให้ถ่ายรูป
ใครจะมีแบบที่ช่วงๆให้เราถ่ายรูปกันได้ข้างบนด้วย
คือเราแต่งชุดกันเองแล้วก็ถ่ายกันเองใช่ไหม
ใช่เขาแค่ถ่ายให้อย่างเดียวแล้วก็แค่ถ่ายไอ้เฉยๆเขาไม่ถ่ายให้
เหรอ
พี่จะไปข้างบนไหมไปดูข้างบนไหม ดูไหมพี่
ไปพี่เกดไป
ไป ต้องถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม
ไหนก็มาแล้ว
ใช่ เอาดงฮะ
มาข้างล่างนะ
ไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
ไป
ไปมา
เจยอง เจยอง เจยองอยากให้ถ่ายรูปแต่ว่าเกดอะ ขึ้นไปดูหน่อย เจยองอยากให้ขึ้นไป
ไม่ต้องทายแล้วแม่ แต่ว่ามันมืดเฉยๆดูดิมันมืด
อ๋อ
ฮัลโหล
อ๋อคือเขาจะมีชุดให้ใส่
บาท
แล้วก็ถ่ายรูป
អត់ផងដាច់ ណាស់លើ ដើរលេង ឥឡូវ ក្នុង ដើរលេងនេះ
ก็คือเราก็แต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปนี่แหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
មកអស់ហើយ
อ๋อ
ហ៎ឲ្យទៅទៅទលេ
แล้วก็อันเนี้ย คือว่าค่าแต่งชุดค่าถ่ายรูปนี่แล้วแต่ว่าเราจะบริจาคใช่ไหม
ណា នៅកន្លែងថតកំពុងបាត់ធោ
เออ
គឺម៉ូតូគឺ ចង់ថតរូបតែគាត់ខ្លាចគាត់ដើរលេងឆ្ងាយទៅទៅយូរ
เนี่ยเลคอนเนโซ
เลอ
เออ
เลคอนเนเซอร์วิกตอรี่อังกอร์รีสอร์ท
โอ้
ก็มันเป็นภาษาฝรั่งเศสอ่ะคุณพี่ คือจะสังเกตได้ว่าที่นี่อ่ะโรงแรมเขาจะสร้างกันแค่เตี้ยๆไม่เกินสี่ชั้น เพราะว่าที่นี่เขาห้ามสร้างโรงแรมหรือตึกหรือตึกที่สูงกว่าอังกอร์วัด ก็เลยสร้างได้แค่นี้ สูงที่สุดก็สี่ชั้นอะที่เกดเคยเห็นอะ อ๋อมีกาแฟชาวดอยด้วย นี่ไง ชาวดอย Coffee
อ้าวทำไมมีไฟอ่ะ
bubble tea ก็เขามีเครื่องปั่นไฟไงคะ เราอยากซื้อไหมคุณพี่
จาก
เออ เราก็จะซื้อกาแฟกันก่อนค่ะ นี่กาแฟชาวดอย ทีนี้มีเครื่องปั่นไฟอ่ะ โอ้คนเยอะอะ ใครๆก็หลบมานั่งแอร์ คือว่าเกดอะเอานี่กิน bubble tea แล้วเกดบอกเขาแล้วเหมือนเขาไม่เข้าใจแล้วเซยองก็พูดว่าเซยองไหนแกลองพูดพูดไอชาของฉันว่าภาษาคแมรว่ายังไงนะ
តែបៃតងក្របគុយ
<laughs> อ๋อ เซยองพูดว่าชาใบตองใส่ไอ้กรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยแหละ ก็คือ bubble อะไรนะไข่มุก <laughs> โอเครู้เรื่อง วันนี้กล้องที่เกดใช้คือ
นะ
GoPro Hero เซเว่น Black ค่ะ แล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่ใช้อะ
ไป เดี๋ยวไปพนมเปญมีคนโทรตามเยอะแล้วไปไป
กล้องใหม่นะก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ
เล็กๆน้อยๆคนละสองร้อยสองร้อย
แล้วก็วันนี้ดูเหมือน ตาบวมมากเลย คือไม่ค่อยสบายอะค่ะ ตอนนี้ก็ปวดไมเกรนลืมเอายามาด้วย แต่ก็สู้ตายค่ะ ตอนนี้คุณพี่ก็คืออยากแลกเงินเพิ่ม แต่ก็คือเกดก็บอกว่าเกดก็มี
ครั้งแรกที่ที่แกได้เงินอะไรนะ
คุณพี่ก็มีรวมกันแล้วดอลลาร์เราสองคนก็ประมาณสามร้อยดอลลาร์แล้ว
ที่พันเอง
เกดยังมีเงินแคร์อยู่เป็นแสนเลย คุณพี่อยากแลกเงินคแมร์ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้คุณพี่เขาแลกมาแค่แสนกว่า แล้วเขาใช้ไปแล้วสี่หมื่นไง เขากลัวไม่พอใช้ แต่ของเกดก็ไม่อยู่แสนกว่าเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยไปแลกใหม่ก็ได้
ข้าวมื้อเดียว
มันมีร้านแลกเงินเยอะแยะ
เกมมีดอลลาร์ไว้เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
คือดอลลาร์เท่าไหร่
หนึ่งดอลลาร์สามสองสามสิบเอ็ด
คุณพี่คะเดี๋ยวเราจะต้องไปไหว้ยายเทพกันตรงกลางถนนตรงนั้นที่น้องก็เคยมาไหว้แต่ว่าเราจะจุดธูปไหมคุณพี่จุดธูปเถอะคุณพี่ยังไม่เคยมาไหว้เลย
ได้เลย
น้องอ่ะเคยไหว้แล้วน้องไม่ต้องจุดธูปก็ได้ จริงๆอ่ะมันก็ควรจะจุดธูปนะคะแต่ว่า สัมภาระเยอะอ่ะ เซยองบอกว่า ถ้ามาเป็นคู่อย่างเงี้ยให้ขอลูกค่ะ คือว่าเขาก็นิยมมาขอลูกกันที่นี่หมายถึงว่าไม่ใช่แม่เทพไม่ใช่ยายเทพนะคะตรงพระองค์เองเขาที่มองนั้น
ก็ก็ได้
อยากซื้อดอกไม้สวยๆเดี๋ยวค่อยข้ามไปซื้อตอนนี้รถเยอะมาก ตอนนี้เซยองเขาก็พาคุณพี่มาดู <laughs> เหมือนเดิมค้างคาวที่มันนอนอยู่บนต้นไม้โน้นตอนกลางวันมันก็หลับไหลกัน ห้อยหัวเต็มไปหมดเลยเหมือนใบไม้เลยอ่ะพอตอนกลางคืนเดี๋ยวมันก็ลืมตาตื่นขึ้นมาบินเล่น ตอนนี้ค่ะที่เนี้ยเขาอ่ะกำลังตกแต่งสถานที่เตรียมต้อนรับสงกรานต์นะคะ
เราค่อยสอบถามตรงนี้
เขาก็จะทำซุ้ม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 เยอะแยะเลยอ่ะแล้วเขาก็จะมีของขายมีของเล่นมี
ปกติเขาทำนานครวัด
การละเล่น แบบว่า
แต่ปีนี้เขามาทำอยู่นี่
เออเก่าๆอ่ะโบราณโบราณอ่ะเนาะ อ๋อปกติที่เขาจัดที่นครวัดคือปีนี้เขามาจัดที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ไหนแกลองเชิญชวนเป็นภาษาคแมรซิว่าที่นี่วันไหนจะมีอะไรบ้าง
ไงเอ่อตีดับใบดับบุญดับปรำโจชนำគេធ្វើនៅនេះគេអត់មានសង្ក្រាន្តអង្គរទេបងគេធ្វើនៅព្រះអង្គជ័យព្រះអង្គចម
เออไหนแปลเป็นภาษาไทยดิ
เขาบอกว่าปกติเขาจะทำที่นครวัดนะครับแต่ว่าปีนี้เขาจะทำอยู่นี่ที่พระองค์เจพระองค์จอมในวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับ
โอเคเจอกัน
จะมาเที่ยวได้นะครับผมอยู่นี่แหละเขาจะเล่นกัน
หมายถึงว่า
กระจายกระจุยเลยนะ
เดี๋ยวแกได้เล่นได้เจอคนอื่นแกไม่ได้เจอฉัน <laughs> คือว่าเทศกาลนะที่ทำงานเขาห้ามหยุดทุกเทศกาลสำคัญทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาไม่ให้หยุด ก็เราก็ดูทีวีคนดูคนอื่นเขาละเล่นกันไปนะอุ้ยมีต่างชาติโบกมือให้ด้วยอะค่ะ น่ารักจุง อันยองฮาเซโย พาคุณพี่มาไหว้พระองค์เจพระองค์จอม เราต้องฝากรองเท้า เราก็จะมีค่าฝากรองเท้าห้าบาทสิบบาทแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คือเราอ่ะจะให้เท่าไหร่ก็ได้
มีสองคนที่อยากขออะไรขอเป็นคู่กันไง อ๋อ ขอที่สิ่งเหมือนว่าขอลูกขออะไร มันมาเป็นคู่
ตรงเนี้ยตอนโน้นที่เกดมาเขาก็จะมีดนตรีเหมือนดนตรีแก้บนนะคะ
เปล่า
สาธุพระองค์เจ็บพระองค์จอมเจ้าขา เราเจอกันอีกแล้วนะคะ อืม
โทรศัพท์มาไทย
ขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
คาราบาวนะครับสู้ชีวิตไม่ใช่สู้ทำงานนะสู้เที่ยว
<laughs> พาเรามาที่นี่ค่ะนาบัว แล้วเกดอะครั้งที่แล้วก็เห็นครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ชอบมากคือประทับใจคือมันสวยอะเซยองบอกว่าเสียค่าเข้ายี่สิบบาท เราจะลงไปดูกันนะคะ
ลาเดือนฝนตกน้ำมันท่วมมามันจะถึงนี่เลย นี่มันจะท่วมหมดบัวมันจะสวยงาม
โอ้ ใช้แค่นี้มันก็สวยมากเลยแหละ ชอบอ่ะ คือทำไมหมวกกันน็อกมันยังอยู่บนหัวอยู่เลยอะอยากถ่ายรูปสวยๆ มีหมวกกันน็อกด้วยอ่ะ
เกต
เฮ้ยก็สวยเนาะ
เกต
อืม
เสร็จย่างได้เขาสักครู่
อ๋อเซยองอยากถ่ายรูป โอเคคุณพี่เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้เซยองก่อน เดี๋ยวน้องเปิด
อืม
ถ่ายน้ำใสนะ
กล้องเอาไว้เลยแล้วกัน
อืมอืม
น้ำไม่ใสไม่เอา
สวยจังเลยนะคะ เนี่ยนะ ถ้าเกดมีแบบนี้นะ เกดคงจะมีความสุขมากเลยอะ คลิปนี้อะค่ะ เกดจะทำเป็นคลิปแรกที่เกดมาเสียมเรียบครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าเกดกำลังจะไปหมู่บ้านกลางน้ำเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หมู่บ้านกลางน้ำค่ะ